โอ้โห เป็นตาแซ่บหลาย นึ่งปลาแม่ไข่พี่น้อง ปลาโถ นี่ปลาแม่ไข่เนาะ แจ่วปลาร้า นี่ แจ่วปลาร้า ปลาแม่ไข่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้เนาะวันนี้โอ้โหเมนูปลาอีกแล้วครับแต่
หนึ่งปลา
ปลาตะเพียนแม่ไข่
ครับ
ไข่เต็มท้องเลย แจ่วปลาร้า
แจ่วพี่น้อง
และก็ผักลวกผักเนาะโอ้โหตอนนี้ฝนตกพี่น้องนี่บรรยากาศ
แข่งกับเสียงฝนเนาะ
ฝนลงปล่อยๆเนาะเสียงอาจจะ มีเสียงแทรกเนาะ
มากินข้าวกันเลยจ้ะ
เอา ไข่ปลาไข่ปลาพี่น้องสุดยอดเลยครับผม
เต็มท้องพี่น้อง
โอ้ นี่
พ่อลองยกเลย ยกไม่ได้หรอ
ยกไม่ได้แล้ว ไปลงมือกันเลยครับผม ระวังก้างมันนะครับ ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ไข่เยอะมากพี่น้องคุณนะ อันนี้คือไข่เนาะ ปลา นี่
สุดยอดครับ
มั่ว เข้ากัน จิ้มแจ่ว
ปลาเพิ่นมาฝากครับผม เนาะ เอามาฝากแบ่งกิน
ไข่เน้นๆ
ครับ
ลวกผัก
ลวกผักจิ้มแจ่ว บรรยากาศฝนตก สุดยอดแล้วเมนูมันเลย แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ไข่ปลา
ไข่ปลาเต็มท้อง ผักกะหล่ำหวานเด้ เวลาเรานึ่ง
แจ่วปลาร้า จำได้เบ๊ะๆนะ มันก็ โอ้แซ่บหลายเมนู
จิ้มแจ่ว
แซ่บเนาะ นี่พี่น้อง
ไข่มันเยอะนะ
สุกแล้วครับ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย
อะไรอ่ะ หัวมัน มันสุกมันเป็นอย่างนี้
วันนี้ เมนูที่แบบ สุดยอด
เนื้อปลาก็มันเนาะ มัน เนื้อมันแสบแล้วพี่น้อง
แซ่บหลาย
ฝนก็ตก
บรรยากาศฝนตก ต้องฟ้าวกินครับผม
ไข่มันแสบนะ
ครับ อืม
แจ่วปลาร้าก็แซ่บ
แก้วเจ้าเก่าเจ้าประจำเลยบ่
แรง
พอสื่อนะทุกบาท
นะ 20 บาท
อืม ว่าเห็น ดีกว่า ตาดงตาแดงอะไรตกเลยไว้ก่อน นี่อร่อย แจ่วปลาร้าคนแซ่บ
แจ่วปลาร้า
อืม
ไม่ต้องมาตำเองนะ
อืม เจ้านี้ กินกับ ลวกของลวกผัก
เมนูหนึ่ง แซ่บ
ทอดเนื้อทอดหมูทอดอย่างแบบ ครับ อืม
อุ้ยลงไป
อืม
กะหล่ำกะหวาน
อะไรนี่เห็ด
เห็ด
อืม สุดยอด
อร่อย
เนาะ โอเคแล้วเนาะ เดี๋ยว คลิปนี้ก็จะขอฝากเพียงเท่านี้ เนาะ เดี๋ยวพบเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับผม คลิปนี้จารย์สุขกับแม่ไพวาต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ